ไอ้เป๊ปป๊าบ ตัวที่เดินท้ายสุดนี่ เปิ้ลตั้งชื่อไว้เป๊ปป๊าบเพราะว่าดูท่าทางเดินดิเดินเหมือนเป็ดเป๊ปป๊าบเป๊ปป๊าบ แล้วเดินเดินก็ สะดุดตีนตัวเองสะดุดเล็บตัวเองก็มี ผักสาบทุกคนรู้จักผักสาบไหม วันนี้วัวควายเข้าป่าเยอะ นี่ทุกคนควายเปิ้ลอ่ะมันชอบกินไอ้ต้นนี้มากเลยนะ เนี่ยแบบเนี้ย มาน่ะมันต้องเจอเห็ดทุกคน ไปเดี๋ยวสายๆหน่อยเดี๋ยวเราเข้าป่ากันนะทุกคน ถ้าเกิดวันนี้ เจอเห็ดอีกเดี๋ยวเปิ้ลจะพาทุกคนไปเก็บเห็ดกันนะคะเห็ดปลวกเห็ดโคน คนมาเก็บเยอะมากหลายวันแล้วแต่ส่วนมากที่เปิ้ลเห็นนะ จะเป็นเพราะว่าเปิ้ลไล่ควายเดินตามตูดควายถึงเจอ ถ้าให้เดินหาแบบเหมือนคนอื่นเขาเปิ้ลเป็นคนที่เดินช้าไม่มีแรง ไม่มีแรงเดินหรอก มากันทุกคนไปเลี้ยงควายกันค่ะ ไปจ้าทุกคน เข้าป่ากันแล้ว ถึงเวลาเข้าป่ากันแล้วนะ ไอ้จรุนจรุนเมืองนี้ขี้เหร่มากเลยแต่ละวันเนี่ย ไอ้เป๊ปป๊าบ ตัวที่เดินท้ายสุดนี่ เปิ้ลตั้งชื่อไว้เป๊ปป๊าบเพราะว่าดูท่าทางเดินดิเดินเหมือนเป็ดเป๊ปป๊าบเป๊ปป๊าบ แล้วเดินเดินก็ สะดุดตีนตัวเองสะดุดเล็บตัวเองก็มี ตรงนี้คือสถานที่คุกเก่า เป็นคุกเก่านะทุกคนตรงเนี้ย อันนี้เริ่มโล่งแล้วเพราะว่าวัวควายเข้ามาบ่อย ปกติรกกว่านี้ อันนี้เริ่มจะโล่งหน่อย เนี่ยมันเป็นสระ เห็นไหมควายกำลังลง ลงน้ำเลยจ้า รีบลงน้ำเลย ตัวไหนอยากลงน่ะ เดี๋ยวเข้าป่า ข้างในป่ากว่าจะหาน้ำเจอ น้ำมันก็ขังตามคลองแค่นั้นแหละ ทุกคนเปิ้ลเจอต้นผักสาบ นี่ ผักสาบ ทุกคนรู้จักผักสาบไหม เป็นผักป่า บางคนก็เรียกว่าผักอีนูน ถ้าเป็นตัวเมียมันจะมีลูกมีผล รสชาติเขาก็จะกรอบๆ หวานๆ ขมๆ นะ อันนี้น่าจะเป็นต้นตัวผู้นะ เพราะว่าตรงปลายตรงนี้เขามันจะแหลม ถ้าเป็นต้นตัวเมียน่ะ ใบมันจะใหญ่ส่วนมากที่เปิ้ลเจอเห็ดที่เปิ้ลเก็บเห็ดได้ก็จะเป็นเพราะแบบนี้แหละทุกคน จะเดินมาไล่ เดินไล่ควายแบบนี้แหละ ถึงได้เจอ ปกติแถวนี้ก็มีนะเห็ดปวกอะไปทางนั้นเลยจ้า เขาไปข้างหน้ากันแล้วจ้า นี่มันเป็นคุกเก่านะทุกคน ทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นกำแพงแบบเนี้ย เห็นกำแพงไหม กำแพงทอดยาวจากนี่มาถึงนี่เลย วันนี้วัวควายเข้าป่าเยอะ หญ้าเยอะมากเลยทุกคน ควายเปิ้ลมันเคยไปกินอีกฝั่งหนึ่ง แล้วมันก็จะหันหัวไปแต่นั่นแหละ ที่เปิ้ลไม่อยากให้ไปทางนั้นเพราะว่า คนหาเห็ดมันเยอะอะ ที่เปิ้ลหวังเข้าป่าก็เพราะว่าเผื่ออาจจะเจอเดิน อาจจะเดินไปเจอเห็ดบ้างแบบเนี้ย เราก็อยู่ฝั่งนี้บ้างเพราะฝั่งนี้คนไม่ค่อยหากัน เขาจะหาอีกด้านหนึ่ง บรรยากาศในป่าทุกคน วันนี้แดดออก ร้อนอบอ้าว ร้อนอบอ้าวอีกแล้ว เห็ดต้องออกอีกแน่เลย มีแต่ปลาซิว อ๋อแล้วฉันจะข้ามไปยังไงล่ะเนี่ย อุ้ย แล้วฉันจะข้ามไปยังไง ยิ่งขาสั้นๆอยู่ เราไปทางนี้กัน โอ้ยมีแต่รอยคน โอ้ย เอ้ย ไอ้นี่ใคร ไอ้ปรังนี่วะ นี่ทุกคนควายเปิ้ลอ่ะมันชอบกินไอ้ต้นนี้มากเลยนะ เนี่ยแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะ แต่มันชอบกินมากเลย เนี่ยปกตินะเห็ดปลวกมันชอบออกแบบนี้แหละ เนี่ยตามป่าเนี่ย เขาเรียกว่า ต้นเล็บแมวไหม ไอ้ที่ว่าผลมันเล็กๆดำๆอ่ะ ปกติเห็ดปลวกเห็ดโคนมันชอบออกแบบนี้แหละทุกคน ทางนี้เหมือนไม่ค่อยมีเห็ดเลย ถ้ามีมันก็ต้องมีร่องรอยคนเก็บ สู้อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เลย อีกฝั่งหนึ่งอะเยอะ เปิ้ลบอกแล้วว่าถ้ามาตามควาย ไล่ควายมาน่ะ มันต้องเจอเห็ดทุกคน อุ้ยนาง เกือบเหี่ยวแล้วอ่ะ ดีนะมาเจอก่อน มันมีในป่านี้ด้วยนะทุกคนเนี่ย ในป่าเล็บแมวอ่ะ แต่เปิ้ลไม่กล้าเข้าอ่ะ มันรกเกินไป เกือบเน่าแล้ว เพราะว่าเมื่อวานฝนตก ควายเหยียบด้วยเนี่ย นู่นหัวขาด มันจะเน่าอ่ะทุกคน มันเน่าแล้วแหละ โหแดดเปรี้ยงๆเลยทุกคน วันนี้ได้เห็ดแค่นี้ มันเน่าหมด มันไม่มีคนเดินไปเจอ เน่าหมดเลย เร็วๆหน่อยช้ากว่าเพื่อนเลย มึงนี่หลงหลงสมชื่อ ไหนล่ะมัน เฮ้ย ให้ไว เข้าไปกันแล้ว นู่นเข้าไปกันแล้วทุกคน ควายมันหิวน้ำแล้ว มันหาทางออกกันแล้ว รออะไรอ่ะ ไอตัวเล็ก รอแม่เหรอ เนี่ยเหรอแม่แก นอนน้ำก่อนกลับบ้านจ้า แดดยังเปรี้ยงๆอยู่เลย